วิทยาลัยการอาชีพ Koh Samui เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ โดยจัดตั้งขึ้นตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ตามโครงการจัดตั้งวิทยาลัยระดับอำเภอ ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2557 เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2558 ภายใต้ชื่อวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวสมุย และได้เปลี่ยนเป็นวิทยาลัยการอาชีพ Koh Samui ในวันที่ 21 ธันวาคม พ.ศ. 2564 โดยทำความร่วมมือกับเทศบาลนคร Koh Samui มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการจัดการอาชีวศึกษา และการฝึกอบรมวิชาชีพ เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนในด้านวิชาชีพ สอดคล้องกับการต้องการของตลาดแรงงาน โดยได้รับอนุญาตให้ใช้พื้นที่ในการจัดการวิทยาลัย จากเทศบาลนคร Koh Samui ณ เลขที่ 12/2 หมู่ 1 ตำบลตลิ่งงาม อำเภอ Koh Samui จังหวัดสุราษฎร์ธานี บนพื้นที่ 8 ไร่ 2 งาน 43 ตารางวา ได้รับงบประมาณในการก่อสร้างจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2558 โดยใช้สถานที่จัดการเรียนการสอนครั้งแรก ณ สนามกีฬาเทศบาลนคร Koh Samui และอาคารอบรมคุณธรรมจริยธรรม ภายในวัดสำเร็จและย้ายมาที่ตั้งปัจจุบันในปีการศึกษา 2560 สีประจำวิทยาลัยคือ สีม่วงขาว ซึ่งสีม่วงหมายถึงความยิ่งใหญ่และมีอำนาจ ส่วนสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์และความสะอาด ภายใต้ปรัชญาสถานศึกษาคือ วิชาดี มีทักษะ ใฝ่ธรรมะ สามัคคี มีวินัย อัตลักษณ์ของผู้เรียน คือ บริการดี มีความซื่อสัตย์และมีความรับผิดชอบ เอกลักษณ์ของสถานศึกษาคือ สถานศึกษาคุณธรรม นำวิชาชีพ จากการเริ่มต้นและพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนา และได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาชีพ ทักษะพื้นฐาน และการแข่งขันกีฬาในระดับต่างๆ มากมาย พร้อมจบการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนา ปัจจุบัน วิทยาลัยได้ขยายการเปิดทำการเรียนการสอน ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาการโรงแรม สาขาวิชาการท่องเที่ยว สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาช่างโยน สาขาวิชาการบัญชี และในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาการโรงแรม สาขาวิชาการท่องเที่ยว และสาขาวิชาการจัดการสำนักงาน ภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารและการปฏิบัติหน้าที่ของคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งร่วมแรงร่วมใจจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ ตอบสนองต่อความต้องการในระดับพื้นที่และทุกภูมิภาคของประเทศ ภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นจัดการอาชีวศึกษา เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน พัฒนาวิชาชีพสู่ชุมชน โดยยึดหลักธรรมาภิบาล และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนให้มีคุณภาพ วิทยาลัยจึงให้ความสำคัญในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรเพื่อความร่วมมือ และสนับสนุนจัดการศึกษา ซึ่งได้รับความร่วมมือจากสถานประกอบการ ร่วมจัดการอาชีวศึกษา ระบบทวิภาคี สมาคม ชมรม และองค์กรต่างๆ ให้การสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับผู้เรียนที่มีความประพฤติดี แต่ขาดคุณทรัพย์ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ วิทยาลัยให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทางด้านความรู้ ทักษะ มีคุณธรรมจริยธรรม สร้างเจตอคติที่ดีต่อวิชาชีพ ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน การฝึกอาชีพ ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ การศึกษาดูงานในสถานประกอบการ และใช้กิจกรรมในการพัฒนาผู้เรียนในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม การพัฒนาความเป็นผู้นำ ส่งเสริมวินัย การเคารพกฎหมาย ห่างไกลจากยาเสพติด และสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยร่วมปลูกป่า ปลูกหญ้าแฝก โครงการจิตอาสาเพื่อพัฒนาศาสนสถาน และแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอ Koh Samui และให้ความสำคัญในการสร้างความรัก ความผูกพัน ต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การร่วมสืบสานอนุรักษ์ประเพณีไทย โดยการจัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ ในสถานศึกษา พร้อมทั้งสนับสนุนให้ ครู บุคลากร นักเรียน นักศึกษา เข้าร่วมจัดกิจกรรมต่างๆ ที่หน่วยงานในพื้นที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้วิทยาลัยการอาชีพ Koh Samui เป็นสถานศึกษาที่จัดการอาชีวศึกษา ผลิตและพัฒนากำลังคนอย่างมีคุณภาพ สร้างความเข้มแข็งทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ชุมชน และประเทศชาติ จึงเดินหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่หยุดยั้ง เพื่อให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน สืบไป